เจอแล้ว โอ้ ทำไมไม่นอนหน้าบ้านล่ะลูก งอนหนักมาก หนักจริงๆ อ่ะให้ตายเถอะ มันก็สวยอยู่เนี่ยลูก คิ้วหนูเนี่ยมันก็สวยอยู่ โอ้โห หลบมาหลายวันแล้ว โกรธแม่เขียนคิ้วไม่สวย ไหนแม่ดูสิ ไหน หมูหยอง มันก็สวยอยู่ลูก ถอนหายใจ หยองลูก โอเคอยู่นะ มา ขยับมาหาแม่หน่อย เร็ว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  ไหน มาดูสิ สวยอยู่ เนี่ย โอ้ย ก็สวยอยู่เนี่ย ก็สวยอยู่ลูก อายทำไม โอ้โห
ฉันออกมาแล้ว เจ้าไม่เล่า นี่เรสาวตาแซ่บ เอาหุ่นนางแบบ เอาแนบนางเอก ทุกส่วนก็เซ็กสดใส ใครจะว่าเขา ฉันไม่แคร์ เพราะฉันเนี้ยตาแหลเกินใคร